น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์น้ำพริกตาแดงๆอร่อยแรงพรีเมียมหอมปลากุเลาเน้นๆน้ำพริกตาแดงที่แท้น้ำพริกตาแดงที่ถูกต้องถึงเครื่องครบรสแซ่บสุดๆน้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์กระปุกละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสั่งซื้อความแซ่บได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือผ่านเว็บไซต์ voice t v dot shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มาถึงอีกเรื่องนะคะเรื่องที่เป็น คำถามว่าจะยุบกอรมนหรือไม่
ค่ะ
ถามกับตัวนายกวันนี้เลยนะคะคุณเศรษฐาวันนี้คุณเศรษฐาในฐานะผอ.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีการแถลงข่าวหลังร่วมประชุมครั้งแรก ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงตามสื่อรายงานแบบนั้นนะคะบอกว่าบทบาทของกอรมนนอกเหนือจากการรักษาสถาบันและสร้างความมั่นคงที่ถูกต้องแล้วอยากเพิ่มบทบาทกอรมนอีกหลายมิติหลังพูดคุยกับกองทัพโดยเฉพาะการสร้างความเข้าใจและการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับประชาชนคือแล้วก็มีท่อนหนึ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่าตั้งแต่การแถลงข่าวที่ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีเรื่องไหนที่พูดถึงการจะยุบกอรมนเลยซึ่งตามความเข้าใจของผมกอรมนสมัยก่อนมีไว้สำหรับการปราบปรามลัทธิคอมมิวนิสต์ซึ่งตอนนี้ไม่มีสิ่งนั้นแล้วบทบาทจึงเริ่มเปลี่ยนไปและวันนี้ในการหารือก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องคอมมิวนิสต์แม้แต่เรื่องเดียววันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาช่องว่างที่คนเข้าใจผิดระหว่างกองทัพให้น้อยลงส่วนเรื่องการมอบที่ดินที่มอบให้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นหลังจากนี้จะนำพื้นที่อื่นมาใช้ประโยชน์อีกขอย้ำว่ารัฐบาลนี้ไม่เคยมีความคิดแม้แต่คิดที่จะยุบกอรมนเพราะไม่ใช่นโยบายรัฐบาลนี้แม้แต่นิดเดียวก็คือชัดเจนว่า
ค่ะ อืม
ไม่ยุบกอรมน
แต่ว่ามันมีพรบคือมันสืบเนื่องมาจากที่พรรคก้าวไกลใช่ไหมคะได้เสนอพรบ
อืม ยุบกอรมน
ยุบกรมนเขามีชื่อยาวกว่านี้นะเฟยลงไปลงลงชื่อแล้วเรียบร้อยเพราะตอนนี้เขาเปิดให้ทำประชามติในเว็บไซต์ของรัฐสภา
อืม
และปรากฏว่ามันก็น่าจะมีขบวนการ ไอ โอ เข้าไปไม่เห็นด้วย
อืม
เยอะมากแบบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะคะแต่
อืม
anyway เฟย์ไม่เห็นเฟย์เห็นด้วยกับการที่ต้องยุบกอรมนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข่าวจริงๆแล้วก็คือว่าก่อนก่อนที่จะไปพูดเรื่องนี้ก็คือนายกเออคือกองทัพเนี่ยคืนพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นควิกวินของรัฐบาลก็คือว่า ขอคือท่านท่านท่านนายกนะคะบอกว่าขอชื่นชมกองทัพที่ดำเนินนโยบายนำเอาที่ดินภายใต้การดูแลของกองทัพเนี่ยมาให้ประชาชนใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมผ่านโครงการหนองวัวซอโมเดลโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนครึ่งได้พื้นที่มาถึง เก้า พันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่แล้วก็จะส่งมอบให้ประชาชนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่านี้ก็เขาก็ข่าวก็ออกมาว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่กองทัพให้กับประชาชนซึ่งอันนี้ก็โอเคดีแล้ว
อืม
พื้นที่พื้นดินตรงไหนไม่ใช้ก็คืนให้ประชาชนประชาชนได้ใช้ประโยชน์อันนั้นก็ส่วนหนึ่งคือตอนนี้มันมีสองประเด็นก็คือผลงานของรัฐบาล
อืม ค่ะ
ควิกวินได้พื้นที่คืนกองทัพนะทั้งกองทัพบกทั้งกองทัพอากาศกองทัพเรือนี่ยังยังไม่เห็นนะจะเป็นกองทัพบกกับกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพไทยนะคะเป็นคืนให้แต่คราวนี้เรื่องการยุบกอรมนเนี่ย ก็คือมันก็เป็นปัญหานะหน่วยงานคือ ตอนนี้คือกรมนนะคุณผู้ชมก็คือมาจากหลังจากที่ ปี สองพันห้าร้อย กว่าใช่ไหมที่มาตอนแรกก็คือเพื่อตั้งขึ้นเพื่อ ให้เรื่องของมาปราบปราบคอมมิวนิสต์เป็นหน่วยงานที่ดูเรื่องความมั่นคงภายใน
ค่ะ
คราวนี้เวลาคือเรื่องความมั่นคงภายในเนี่ยคำถามในปัจจุบันคือมันควรจะเป็นเรื่องของกองทัพเหรอหรือมันควรจะเป็นเรื่องของสังคมหรือหน่วยงานอื่นที่เป็นที่ไม่ใช่กองทัพอย่างเช่น
แต่กอรมนมันสังกัดสำนักนายกนะเฟรมมันไม่ได้สังกัดกองทัพ
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าในโครงสร้างอ่ะพี่แขกถ้าเป็นตั้งดูบอร์ดอ่ะก็คือเป็นบุคลากรมาจากกองทัพบกทั้งเกือบทั้งหมดเลย
อือหือ อืม อืม
คืออันดับแรกถ้าจะปฏิรูปก็คือต้องให้บุคลากรที่มาจากหน่วยงานอื่นๆสมมติถ้ายังไม่ยุบ
อืม
มันจะต้องมีเส้นทางเป็นไปได้ไหมว่าจะปฏิรูปให้กองทัพหนึ่งในบทหน้าที่ของกองทัพคือการพิทักษ์ปกปักประชาธิปไตย
อืม
อืม
อันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่คือมันไม่ได้มีอันนี้แต่มีหน้าที่ของกองทัพยาวเยอะมากนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นไปได้ไหมแล้วให้คนอื่นที่ เข้าใจเรื่องของความมั่นคงในมิติที่แตกแตกต่างออกไปจาก
อืม
กองทัพได้เข้ามานั่งในบอร์ดตรงนี้สมมุติถ้ายังไม่ยุบนะแต่การปฏิรูปมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วให้เห็นว่าอย่างที่นายกพยายามพูดว่าโอเคความมั่นคงมีหลายอย่างนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดตอนที่ขึ้นมาตอนแรกคุณสุทินว่าเรื่องของที่ดินความกินเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความยากจนเป็นเรื่องของความมั่นคงภายในด้วยแต่ กองทัพยังคงมองคืออันนั้นกองทัพก็มองแหละว่าเป็นของความมั่นคงภายในแต่ยังคงมองว่าเวลาที่คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในประเทศอันนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีมองว่าการที่คนมีความคิดเห็นแตกต่างวิพากษ์วิจารณ์ สถาบันต่างๆของประเทศสถาบันหลักของประเทศเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องของการที่เขาจะไปแบ่งแยกดินแดนแต่มันเป็นเรื่องของการที่สังคมประชาธิปไตยมันจะต้องมีความหลากหลายและอันนี้ไม่ใช่ภัยต่อความมั่นคงภายใน
อืม
มันหน้าที่ของกองทัพไม่ใช่การดูแลความมั่นคงภายในในแบบนี้แต่เป็นการที่จะต้องพิทักษ์ประชาธิปไตยพิทักษ์การให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นถ้าไม่ยกเลิกเฟเห็นว่าก็คงต้องต้องปฏิรูปตรงตรงส่วนนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปปฏิรูปในเชิงกฎหมายด้วยในในรัฐธรรมนูญก็ต้องเปลี่ยนบทบาทของกองทัพที่เขียนเนี่ยคุณปลื้มเคยเอาบทความของอาจารย์พงษ์ทองมาอ่านมั้งที่มาจากเว็บไซต์หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะที่อธิบายเพราะว่าแกทำวิจัยเรื่องนี้เนาะก็พูดชัดเจนว่าในเชิงกฎหมายเนี่ยมันมีการกำหนดบทบาทของกอรมนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งมันเป็นบทบาทที่ทุกอย่างเลยพี่แขก
อืม
ในโลกนี้อ่ะซึ่งกองทัพไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในโลกนี้มัน
อืม
ค่ะ
กองทัพเราทำมันเยอะแล้วเหนื่อยแล้ววางไปว่างทำแค่บางเรื่องก็พอ
ค่ะ
แล้วให้บทบาทของการดูแลคนอะไรมันเป็นหน่วยงานอื่นไปซะอันนี้คือมีสองประเด็นไฟมีสองประเด็นคือหนึ่งคือถ้าจะปฏิรูปให้คนจากหน่วยงานอื่นที่เป็น
อืม
พลเรือนนักวิชาการ นักการเมืองเข้าไปนั่งเลยอันที่สองก็คือบทบาทของกองทัพที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเปลี่ยนเลยสโคปลงมาแค่เรื่องสองเรื่องพอ
ก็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 เขาจะแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วไง
เออเปลี่ยนเลยสโคปมาเรื่องรักษาเอกราชพอจบ
แต่แก้รัฐธรรมนูญเราใช้สสรไง
เออเราใช้ก็อ่าแล้วแล้วแต่อันนี้ก็ต้องไปคุยกันแต่ทั้งเออพี่แขกว่าไง
แต่แต่ที่แน่ๆชัดเจนชัดเจนว่าการยุบกอรมนไม่เป็นนโยบายของเพื่อไทยและไม่ใช่
ค่ะ
อืม
นโยบายที่เขาใช้หาเสียง
อืมโอเค
มันก็ full stop ตรงนี้อืม
ก็แต่ว่าถ้าภาคประชาชนอยากจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็ทำเลยใช่
ค่ะ ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องของภาคประชาชนที่ต้องขับเคลื่อน
คือไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธหมายถึงว่านายกไม่ได้บอกปฏิเสธว่าจะไม่คือไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้าคนอื่นจะขับเคลื่อนก็เป็นเรื่องของคนอื่นแต่ว่าของเพื่อไทยมีความชัดเจนว่าไม่ใช่นโยบายของเราแต่ว่านะคุณผู้ชมเราก็นะ
อืมถูก ใช่ใช่
ก็คือ
สามารถมีช่องทางอื่นได้
ก็คือนักข่าวก็พยายามถามนั่นแหละเรื่องเรื่องที่พรรคก้าวไกลเขาจะเข็นเรื่องนี้คุณเศรษฐาว่ายังไงคุณเศรษฐาก็เลยบอกว่าเรื่องเรื่องอะไรเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นๆก็ให้เขาเข็นไปสู่สภาเองฝ่ายรัฐบาลกองทัพและการเมืองที่เกี่ยวข้องขอทำงานอย่างเดียวจะไม่มีการพูดถึงวาทกรรม
ค่ะ อืม
อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ
ก็
อืม
นึกออกป่ะมันเป็นเรื่องปกติว่าอ่ะอย่างพรบสมรสเท่าเทียมเงี้ย
ปกติ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่นโยบายของพรรค
อืม
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อืม
นึกออกไหมพรรคไหนอยากทำพรรคนั้นก็ต้องไปผลักดัน
ในในสภาอืม
เออในสภานี่ก็เป็นเรื่องปกติแล้ว ที่จริงพี่แขกชอบนะเฟยที่เขาชัดเจนนะอ๋อไม่อันนี้ไม่ใช่นโยบายพรรคเราพรรคเราไม่มีไอเดียเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้
อืม อืม
อืมอืม
ยเออพรรคไหนอยากทำเราก็ไม่ขัดขวางภาคประชาสังคมอยากไปทำงานเชิงความคิดก็ทำเลย
อืม ค่ะ อืม
มันมีกระบวนการช่องทางอื่นอยู่
ถูกถูกแต่ว่าเป็นคือมันเป็นการยอมรับที่ดีอ่ะอ๋อเราไม่มีอันนี้ไม่อยู่ในหัวเราเออ
คือเป็นความคือเป็นความชัดเจนที่อันนี้ต้องต้องคืออย่างที่เราบอกว่าพรรค
เออ มันทำมันทำให้ทำงานง่ายไง
อ่าก็คือโอเคเราไม่ทำคนที่จะทำอย่างเฟยเงี้ย
ใช่คนอื่นอยากทำทำเลยใช่
ก็ไปขับเคลื่อนอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
เราเห็นด้วยอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่าไปลงชื่อไปแสดงความคิด
ใช่
อืม
เห็น
เขาก็ไม่ได้มาคือเขาไม่ได้มาจะปราบ
ถูก
ไม่ได้ขวางอืม
ปราม ขัดขวางคนที่จะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะ
อ่าค่ะอ่ะไปดูเรื่องของ การให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมนะคะ
ค่ะ
หลังจากการประชุมครม.ค่ะคุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์มีมติไม่ให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาล สี่ บาทต่อกิโลกรัมทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะกลับไปหามาตรการที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มชาวไร่อ้อยค่ะเพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมตามมติที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกร.ซึ่งกระทรวงเห็นใจชาวไร่อ้อยที่ต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้น
อืม
และการที่กระทรวงพาณิชย์ดึงเป็นสินค้าควบคุมไม่ได้เป็นการหักหน้ากระทรวงอุตสาหกรรมแต่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องช่วยการดูแลราคาสินค้าให้กับประชาชนนะคะซึ่งทางด้านของหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยคุณณราทิพย์อนันต์สุขบอกว่า ขณะนี้กำลังหารือในสมาคมค่ะเพื่อที่จะเข้าพบคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีพาณิชย์ถึงสาเหตุของการไม่ให้ปรับขึ้นราคาและดึงราคาน้ำตาลมาเป็นสินค้าควบคุมหลังจากที่ลอยตัวราคาน้ำตาลตามข้อตกลงการค้าเสรี ซึ่งถือเป็นการแทรกแซงกลไกการตลาดกระทบชาวไร่อ้อย หากยังยืนยันที่จะไม่ให้ขึ้นราคาน้ำตาล กลุ่มชาวไร่อ้อยพร้อมเดินหน้าปิดโรงงานน้ำตาลไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลออกจากโรงงาน
อืม ค่ะ
นี่ก็ถือเป็นโจทย์ที่รัฐมนตรีพาณิชย์ต้องไปเจรจาแล้วล่ะ เพราะว่าการดึงเอาน้ำตาลออกจาก
อืม
list สินค้าควบคุมมันเกิดขึ้นในสมัยประยุทธ์
อืมอืมให้ให้ปล่อยฟรีตามตามอะไรนะการค้าเสรีข้อตกลงการค้าเสรีแต่ว่าตอนนี้จะก็คือเห็นใจทุกฝ่ายคือถ้าจะขึ้นสี่บาทคนที่ซื้อทำทำอาหารขายข้าวอย่างเงี้ยมันก็จะต้นทุนเพิ่มขึ้นสูงผู้บริโภคก็จะต้องจ่ายแพงขึ้นแต่ก็เห็นใจผู้ผลิตน้ำตาลด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเป็นบรรยากาศที่ถูกต้องแล้วที่รัฐมนตรีต้องเจอ
อืม แต่เราต้องได้ข้อมูลมากกว่านี้ด้วยเพราะเอาเข้าจริงอ่ะเอ่อการปลูกอ้อยเนี่ย
เออ ค่ะ
เราไม่ได้มาทำน้ำตาลนะตอนเนี้ย
เอาไปทำไอ้ไบโอดีเซลใช่ไหม
ใช่
อืมไปทำ อี อี ทั้งหลายซึ่ง
เราเราต้องเราควรรู้ข้อมูลทุกทุกชุดนะว่าเอาเอ่อผลผลิตอ้อยอ่ะเอาไปทำน้ำตาลกี่ส่วน
อืม
เอาไปทำเอทานอลกี่ส่วน
ใช่
แล้วเราอ่ะบริโภคน้ำตาลกันมากขึ้นหรือน้อยลง
ค่ะ
แล้วเอาเข้าจริงแล้วผลผลิตน้ำตาลน่ะมัน มัน เออ demand supply มันมัน short ถึงขั้นที่ว่าเมื่อขึ้นราคาแล้วคนยังไปแย่งกันซื้ออีกเหรอ
อืมไม่แต่
นึกออกปะ
แต่มันทำ
แต่ที่น้ำตาลมัน short เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยมีภาวะที่ร้านขนมหวานหาซื้อน้ำตาลไม่ได้เพราะว่าถูกส่งไปทำเอทานอลหมดไง
อืม อืม อืมซึ่งอันนี้อาจจะต้องมาควบคือต้องมาดูตรงนี้ไหมเวลาจะควบคุม
ก็มันต้องดูภาพรวมอ่ะเออ
ว่าไอ้ที่ไม่ให้ขึ้นหรือถ้าถ้าเป็นในภาคบริโภคไม่ให้ขึ้นแต่ในภาคอุตสาหกรรมอาจจะปล่อยฟรีได้ตามราคาของการตลาดโลกหรือเปล่า
เออ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องนั้นอีกไงเรื่อง พีเอ็ม
อืม
สองจุดห้า ที่เกี่ยวพันกับ
ใช่
plantation ของอ้อยอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันคงต้องดูให้ครบทุกองค์ประกอบอ่ะเพราะ
อืม แล้วทั้งหมดนี้พี่แขกมันก็จะไปผูกโยงกับเรื่องว่าแล้วทำไมประเทศเราถึงมีน้ำมันเยอะมาก
น้ำมัน
เออน้ำมันที่เติมอ่ะอีนู่นนั่นนี่เพราะว่าถ้าเป็นประเทศอื่นสองอันจบ
อืม เออ อืม
อังกฤษนี่มีสามอันค่ะ lead unlead มีตะกั่วไม่มีตะกั่วจบเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราสนับสนุนให้เรามาเติมอีทานอลเพราะว่าจะได้ลดราคาถูกลงแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วภาวะซึ่งอันนี้มันก็จะไป เข้าไปอยู่เป็นโจทย์ของการปรับโครงสร้างพลังงานทั้งหมดว่ามันจำเป็นไหมณตอนนี้พี่แขกที่เราจะต้องมีน้ำมันประมาณสิบ สิบอย่างอะซึ่งไม่มีประเทศไหนเท่าไหร่แล้วที่เป็นแบบนี้อืม
ก็เนี้ยมันมันไม่ใช่พืชเศรษฐกิจไงอ้อยอ่ะเป็นพืชการเมือง
อืม อืมอ่ะ นะคะถ้าเรามีข้อมูลเพิ่มต้นเพิ่มมากขึ้นเราก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าเฟลคิดว่าในการที่มีข่าวอันนี้ออกมามันทำให้อันนี้เป็นหน้าที่ของสื่อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเองก็จะมาอ่านข่าวเหล่านี้ด้วยถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างราคาน้ำตาลการใช้บริโภคน้ำตาลในในในหน่วยงาน
อืม
sector ไหนบ้างนะคะ
ค่ะไปดูเรื่องการเจรจาการค้าความคืบหน้าบ้างนะคะ มีคุณนลินีทวีสินผู้แทนการค้าไทย บอกว่าหลังจากที่คุณเศรษฐาเนี่ยได้พบหารือกับวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียในระหว่างการประชุมที่จีนเมื่อกลางเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดคุณนลินีบอกว่าได้พบกับนายเยฟเกนีโตมีฮิน เอกอัครราชทูตสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทย โดยรัสเซียให้ความสำคัญกับไทยในฐานะมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ยาวนานและมีผลลัพธ์ในทางที่ดี และรู้สึกยินดีที่นายกได้พบ กับประธานาธิบดีของรัสเซีย ซึ่งรัสเซียต้องการขยายความร่วมมือกับไทยในด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพลังงาน การเงินเทคโนโลยีดิจิทัลเคมีภัณฑ์และการเกษตร สัปดาห์หน้าแล้วนะคะผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรของรัสเซียจะเดินทางเยือนไทยค่ะเพื่อเจรจาและร่วมมือทางด้านการเกษตรระหว่างกัน นอกจากนี้ทูตของรัสเซียยังสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายเดินหน้าจัดทำความตกลง เอฟ ที เอ ให้สำเร็จและขอบคุณรัฐบาลไทยที่ได้เพิ่มวันพำนักให้กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจาก สามสิบ วันเป็น เก้าสิบ วันเลยนะคะ
ค่ะเรื่องการเจรจาความตกลง เอฟ ที เอ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมรัสเซียได้เคยเสนอให้มีการจัดทำความตกลงระหว่างไทยกับสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชียหรือ อี เอ อี ยู ซึ่งประกอบไปด้วยรัสเซียคาซัคสถานเบลารุส เคียร์กี คีกีสถาน แล้วก็อาร์เมเนียตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะแต่การเจรจากลับไม่มีความคืบหน้าใดๆในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งนี้รัสเซียเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของไทยในโลกและอันดับที่หนึ่งในสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชียโดยการค้ารวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่ามีมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐและในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้มีโครงการการลงทุนและก็ร่วมทุนจากรัสเซียขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ทั้งหมด สิบเก้า โครงการมูลค่ารวม หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเกษตรอาหารเทคโนโลยีชีวภาพอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็อุตสาหกรรมดิจิทัลตามลำดับนะคะอืม
อืม ค่ะอ่ะ ก็เป็นอีกอีกอีกประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็น่าจะมีการค้าขายกันเป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็มาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะคะ มาถึงช่วงนำเสนอสินค้าวันนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาต้องดูเลยนะคะ มีสินค้าดีๆมานำเสนอค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับมองอะไรดูอะไรยังชัดใสแจ่มแจ๋วอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าเริ่มมีอาการแบบหลีตาหลีตามองแบบนี้ นี่เลยต้องปรึกษาคนนี้คุณมิ้นครับ สวัสดีครับคุณมิ้น
สวัสดีค่ะน้องพงษ์ค่ะ
โอ้ต้องหลีตามองละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะลีตาไหมลีตานั้นมองใครคะ
เอ อ หลีตา
มองคนหรือมองของคะ
<laughs> มองคนด้วยและมองของด้วยครับ
เออ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเรียนถามคุณผู้ชมไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราสายตาเปลี่ยนหรือเปล่าสายตายาวแล้วหรือเปล่าเริ่มเห็นอะไรแบบไม่คมชัดแล้วหรือบางทีเมื่อก่อนเคยชัดแล้วเริ่มพร่าๆแล้วหรือบางทีเนี่ยเล่นมือถือเริ่มแบบอืมเริ่มขยับตัวใหญ่
โอ้ ครับ อ่า ครับ โอ้ โอ้มองไกลเป็นกิโลเลยนะเออ
เริ่มยื่นมาอย่างนี้แล้วหรืออ่านหนังสือแทบไม่ได้เลย เคยเป็นไหมคะถ้าอย่างนั้นลองสำรวจตัวเองดูมิ้นมีตัวช่วยมาให้ค่ะง่ายมากๆคุณผู้ชม
ใช่ ครับ อืม ยังไงครับ
นี่เลยค่ะ แว่นตาพรีเมียม แว่นตาพรีเมียมอันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะน้องพงษ์คุณผู้ชมคะอย่างแรกเลยก็คือกรอบแว่น
โอ้โห
กรอบแว่นของเราดูสวยดูเท่นะคะ
เท่มาก
ดูใส่แล้วก็ไม่เชยค่ะ อย่างที่สองเลยค่ะ ตัวเลนส์ของเราสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ทำให้ save ลูกตาของเราทำให้ลูกตาของเราเนี่ยนะคะอยู่กับเราไปนานๆและตัวเลนส์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราออกแบบมาเป็นเลนส์ชนิดพิเศษทำให้ภาพโฟกัสได้เป็นอย่างดีที่สำคัญแข็งแรงสุดๆเลยค่ะ
อื ม อ่า ครับ เออ
มาดูข้อดีข้อแรกก่อนขยายความ
อ่ะจัดไป
นะคะ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะ
โอ้โหสวยมาก
เป็นไงอะเห็นไหมดูเท่
ใส่ปุ๊บสวยปั๊บเลย
เนาะต้องบอกว่าแว่นพรีเมียมคุณผู้ชมค่ะเราออกแบบมาให้เข้ากับกรอบหน้าของคนไทยค่ะ ใส่แล้วเนี่ยต้องดูเท่ดูไม่แก่ดูไม่เชยและถ้าเป็นคอแว่นสายแว่นหรือคนที่สะสมแว่นพอเห็นกรอบแบบนี้เขารู้เลยนะคะว่าเป็นแบรนด์ดังจากอิตาลี
ครับ โอ้โฮ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมจึงให้คุณผู้ชมได้ใส่แบบเท่ๆเลยนะคะอย่างที่สองเลยค่ะนะคะก็คือตัวเลนส์ของเราอย่างที่บอกว่าสามารถกรองแสงสีฟ้าได้
เออ เออ
แสงสีฟ้ามันอันตรายมากน้องพงษ์
กรองยังไงครับ?
มันอยู่ตรงไหนบ้างแสงสีฟ้าคือแสงที่มาจากโทรศัพท์มือถือ
ใช่
มาจากแสงไฟที่อยู่รอบตัวเรามาจากแสงแดดคุณผู้ชมสังเกตไหมเวลาเราเจอแสงพวกนี้มากๆเนี่ยเราจะตาแห้งเราจะแสบตากระพริบตาบ่อยมากถ้าปล่อยทิ้งไว้คุณผู้ชมขามันอาจจะเกิดต้อในตาได้อาจทำให้วุ้นในตาเราเสื่อมได้และอาจจะทำให้เราตาบอดได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวกรองเขาค่ะคุณผู้ชมทีนี้กรองยังไงไม่มีแผ่นเทสมาคุณผู้ชมอันนี้เปรียบเสมือนลูกตาของเรา
อา ใช่ อืม โอ้โฮ ครับ ครับ
และอันนี้เป็นเลเซอร์นะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าแสงพวกนี้อาจแสงสีฟ้าน้องพงมาจากโทรศัพท์มือถือมาจากแสงไฟนะหรือว่าจะมาจากแสงแดดก็ตามถ้าโดนลูกตาเราตาดำปี
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ อืม ครับ โอ้โฮ
เสี่ยงมากๆคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมสวมใส่แว่นพรีเมียมแล้วและมิ้นจะเอาแผ่น
ครับ
test คุณผู้ชมขาวางไว้ที่หลังแว่นแบบนี้
ครับ
และคุณผู้ชมดูนะนี่ข้างบนอุ้ยดำอยู่เลยอะคุณผู้ชมดูนะอันนี้แบบไม่มีตัวกรองใช่ไหม
อ๋อ ครับ
นี่ค่ะแต่ดูนี่ค่ะเลนส์พรีเมียมของเราเห็นไหมคะข้างบนกับข้างล่างคุณผู้ชมดูนะอ่ะอ่ะนี่คุณผู้ชมมิ้นยิงให้ดู
อา นะครับ ต่างกันเลยนะ
ต่างกันไหมคุณผู้ชมดู
ครับ
นี่
อืม
เห็นไหมคะการที่เรามีแว่นพรีเมียมเขาสามารถกรองลูกตาของเรา safe ทำให้ลูกตาของเราเนี่ยนะคะมันแบบว่าปลอดภัยจากแสงต่างๆได้
อืม ครับ ครับ
ที่สำคัญคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคยเป็นไหมบางทีเราเสียตังค์ไปตัดแว่นราคาแพงๆมาเฮ้ยทำไมเอามาใส่แล้วมันยังปวดหัวอยู่เลยยังปวดเกร็งเออเวียนหัวเกร็งลูกตาอยู่เลยเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าเลนส์น่ะมันยังไม่ดีพอค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเลนส์นะคะของแว่นพรีเมียมของเราคุณผู้ชมใส่แล้วสบายมากคุณผู้ชมขาใส่แล้วไม่ปวดหัวไม่เกร็งกล้ามเนื้อลูกตาและยังสามารถทำให้ภาพของเราเนี่ยคมชัดโฟกัสได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญคุณผู้ชมขามองระยะไหนก็ใกล้ก็ชัด
อ้อ ใช่ ๆ ๆเวียนหัวเออ ครับ ครับ อื ม โอ้โฮ สุดยอดจริง
อีกอย่างหนึ่งนะคะคือต้องบอกว่าตัวมิ้นเองเป็นคนที่สายตาสั้นแล้วไปสายตายาวไปตัดเลนส์
ๆครับ
progressive สองหมื่นหนึ่งพัน
แพงมากเลนส์นี้
แพงมากคุณผู้ชมแล้วพอมาใส่แว่นพรีเมียมไม่ได้ต่างกันเลยจึงอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันความรู้สึกมันดีมากและที่สำคัญคุณผู้ชมขาเวลาเราทำเอ่ออริยบทอะไรที่มันยากๆอาทิเช่นนะเราสนเข็มมาคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนะใส่แว่นพรีเมียมนะมันจะคมชัดมากน้องพงษ์รีดผ้าคุณผู้ชมไม่เอาแล้วนะหกกีบเจ็ดกีบไม่มีแล้วถ้าใส่แว่นพรีเมียมคุณผู้ชมค่ะรีดผ้าทีเดียวกริบเรียบเลยอ่านหนังสือก็คมชัดเล่นโทรศัพท์มือถือก็ดูเท่ไม่ต้องมองยื่นไกลและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคะ
จริงสิ เออ ๆ ๆ ครับ โอ้ กว่าจะเข้าเนาะ ครับ <laughs> โอ้กริบนะ อา ยังไง ๆ
แว่นพรีเมียมของเราแข็งแรงแล้วก็ทนทานแข็งแรงยังไงคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะง้างให้ดูแบบนี้เลยต่อให้คุณจะเอาใส่ไว้ที่บนหัวยังไงคุณผู้ชมขามันก็จะไม่ง้างออกมาหรือบางทีคุณผู้ชมขานั่งทับ
โอ้ โอ้ เออ ครับ ยังไง
นั่งทับหรือทำตก
อุ๊ย
อุ๊ยทำยังไงดี
ถ้าไม่ดีคือแตกแล้วนะ
ถ้าไม่ดีคือแตกค่ะแต่ว่าแว่นพรีเมียมของเราคือออกแบบมาทุกอย่างให้ดีหมดเลยใส่ก็ดูเท่เลนส์ก็พิเศษแถมยังสุดทนด้วยแถมถนอมสายตาที่สำคัญเวลาคุณทำอิริยาบถต่างๆสบายมากภาพคมชัดได้เป็นอย่างดีเล่นมือถือดูโทรศัพท์
เออ ครับ
เอ่อทำอริยบทนอกบ้านในบ้านอ่านหนังสือหรือทำอะไรเล่นมือถืออย่างเงี้ย
ครับ
save หมดทุกอย่างนี่มิ้นบอกเลย
เออ ตอบทุกโจทย์จริงๆ
ตอบทุกโจทย์เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของสายตาอยากจะ
ครับ
save ลูกตาคุณผู้ชมค่ะกดมาที่หมายเลขนี้เลยค่ะมิ้นมีโปรดีมากเอามาฝากคุณผู้ชมกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือ add ไลน์ได้เลยที่ แอท ช็อป เก้าเก้า แว่นพรีเมียมของเราหนึ่งชิ้นน้องพงขาปกติแล้วราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้มิ้นขอแค่เก้าสิบเก้าคนมิ้นให้ไปเลยสามชิ้นสามชิ้นจากราคา
ครับ ครับ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทลดให้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โฮ
และเก้าสิบเก้าคนนี้แถมเพิ่มอีกสองอัน
ยังไงครับ
เป็นห้าอันคุณผู้ชมได้แว่นห้าอันยังไม่พอนะแถมสเปรย์เช็ดแว่นให้อีกสองขวดแถมสายคล้องคอให้อีกห้าเส้นแถมผ้าเช็ดแว่นให้อีกห้าผืน
ครับ เออ โอ้โฮ
แถมซองใส่แว่นให้อีกห้าซอง
ครับ
ทั้งหมดคุณผู้ชมยี่สิบสองชิ้นเกือบ
กี่ชิ้น โอ้โฮ
สามพัน บาทไม่ต้องจ่ายค่ะมิ้นขอให้ทันเก้าสิบเก้าคนนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือ แอท ช็อป เก้าเก้า เอาไปยี่สิบสองชิ้นนี้จ่ายเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ถูกจริงอะไรจริง
แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางก็ได้ต้องบอกเลยนะคะว่าแว่นพรีเมียมของเราทั้งถูกและดีแบบนี้มีแค่โปรวันนี้วันเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะมาวันนี้วันเดียวนะ
เออ ครับอืม อา ครับ
และจะบอกว่าบางคนเนี่ยอุ้ยแว่นพรีเมียมคือดีมากเลยอะอยากจะใส่ไว้แบบว่าไว้กรองแสงได้ไหมเวลาเล่นมือถือเล่นทีนี่สี่ห้าชั่วโมง
ครับๆเออ ๆลองดู ลองดู อานี่
อ่าแบบนี้สามารถใส่กรองแสงได้ใส่แบบว่าดูทีวีในบ้านได้ใส่ออกแดดได้ถ้าไม่ทราบค่าสายตาเอาค่าสายตาศูนย์ศูนย์ไปเลยอ่ะหรือถ้าทราบค่าสายตานะคะก็บอกได้เลยว่าตั้งแต่หนึ่งร้อยไปถึงสี่ร้อย
ๆ ๆๆ ๆ เห็นไหมๆเออ ครับ เออ
ห้าร้อยบอกเราได้เลยนะคะเดี๋ยวบอก
ครับ
call center call center จัดให้หรือบ้านไหนน้องพงสายตาหนึ่งพี่สายตาหนึ่งพ่อสายตาหนึ่งแม่สายตาหนึ่งมินให้ไปห้าอันเอาไปห้าค่าสายตาได้เลยค่ะ
เออ โอ้โฮ
คละค่าสายตาได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมขาใครที่อยากจะได้แว่นพรีเมียมของเรามินให้ไปเลยนะคะแว่นห้าชิ้นและของแถมทั้งหมดยี่สิบสองชิ้นคุณจ่ายแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดให้ทันเลยค่ะ
ที่เบอร์
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือ add ไลน์ได้เลยค่ะที่ แอท ช็อป เก้าเก้า นะคุณผู้ชมเรียนบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรานะวัยรุ่นวัยทำงานขี้ลืมคุณพ่อคุณแม่เรายิ่งลืม
ครับ อืม เออ ใช่
แว่นอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่บนหัว
<chuckles> อยู่ในกระเป๋า
แว่นอยู่ไหน นู่นอยู่ในกระเป๋าแว่นอยู่ไหนอยู่ในรถเอาเป็นว่ามินให้ไปเลยห้าอันเพราะฉะนั้นคุณจะลืมไว้จุดไหนได้หมดเลยไว้ในห้องพระห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวไว้ในรถไว้ตรงไหนมินให้ไปห้าอันเพราะฉะนั้นกันลืมได้เลยนะคะทั้งหมดนี้
<laughs> ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือ แอท ช็อป เก้าเก้า เก้าสิบเก้า ท่านเท่านั้นนะมินให้ไปเลยยี่สิบสองชิ้นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าใครเป็นคนขี้ลืมใครที่แบบว่าอยากจะได้หลายอันอยู่บ้านหลายคนเอาเซตนี้ไปคุ้มสุดๆนะคะ
เออ ครับ
ต้องบอกว่าพรีเมียมเป็นแว่นนะคะที่ถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าได้ทำให้ภาพของคุณเนี่ยมองเห็นคมชัดแล้วก็ใส่แล้วดูเท่ไม่เชยขอให้ทันเก้าสิบเก้าสายนะคะเอาไปยี่สิบสองชิ้นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือ แอท ช็อป เก้าเก้า ค่ะ
ของดีขนาดนี้ต้องจัดแล้วนะครับ
เนาะ
เชิญเลยครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ
อ่ะสำหรับใครที่อยากมีแว่นตาสายตาดีๆนะคะก็จัดกันได้ทำสินค้าที่เรานำเสนอ
อยากได้แว่นหัวใจ
ยังไงอะ
ยังไงพี่แก
ให้สงบสติอารมณ์ <laughs> ของไม่ขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมี
เออแล้ววันนี้เรา
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขึ้นอยู่ดีๆขึ้นเฉยเลย
แว่นว่า
ไม่มีทำไปเถอะมีคนเขาคนชอบก็มีเยอะแยะ <laughs> ก็เอาเลยจัดหนักแม่อะไร
คนใส่
ไม่สามารถหยุดตัวเองได้โกรธมากเลย
อย่างนี้
เอามาถึงข่าวนี้นะคะเวลาเหลือน้อย
ค่ะ
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยค่ะคุณโรเบิร์ตโกเด็กนะคะพบสนทนากับคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ โดยเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยขึ้นข้อความใน Twitter หรือว่า X บอกว่าเมื่อวานนี้มีการพูดคุย ที่ยอดเยี่ยมกับเพื่อนร่วมงานคือคุณแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยทูตสหรัฐยังเปิดเผยว่ายินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนทางการเมืองในประเทศไทยในการกระชับความสัมพันธ์สหรัฐไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมของผมกับเสียงทุกสเปกตรัมทางการเมืองทั่วประเทศไทยนับจากนี้เขาก็โพสต์เองเลยทวิต
อืม
ก็น่าสนใจเพราะว่าคุณแพทองธารรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคปุ๊บ
เองเลย
เอกอัครราชทูตก็ขอพบเลย
อ๋อไม่ใช่คุณแพทองธารไปขอพบ
เอกอัครราชทูตขอพบใช่
ขอพบ ก็คือเป็นงานเป็นการทำงานเชิงการทูตของสหรัฐนะเพราะว่าเขาก็เน้นย้ำว่าเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมของผมกับทุกเสียงทุกเสียง
อืม
ทุกแนวทางในประเทศไทย
ทุกๆไม่ ถ้าให้พี่แขกมองก็คือว่าต้องการมาแบบติไว้ก่อนนะ
อืม
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาจีบไว้ก่อน
เพราะว่า
อืม
move กระทรวงต่างประเทศตอนนี้เราเป็นมิตรกับทุกประเทศอะนึกออก
ค่ะ
อืมค่ะ
ปะรวมทั้งประเทศที่เป็นศัตรูของอเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการแบบ
ขันอำนาจ
จับ คานอำนาจก็คืออาจจะต้องมีการมาคุยกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฉันได้ข่าวว่านายกเธอจะเชิญปูตินมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ต้องรีบมา
ทำไมใกล้ทำไมสนิทกับบอกว่าจีนมากไปหน่อยหรือเปล่า
เออ เออ
อ๋
เออแล้วทางเราก็ต้องบอ
เนี่ยอะไรอย่าง
อ
กว่าก็ฉันเป็นประเทศเล็กๆเธอคาดหวังให้ฉันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
งี้ เพิ่งไปเซ็นสัญญาความร่วมมือ เอ็ม โอยู
เออ
อะไรลุ่มน้ำ
เออเออ
เออ
โขงกับจีนน่ะแล้ว
เออ
เออใช่ไหมแล้วฉัน
ฉันล่ะ
balance บ้าง
ล่ะเออเออ
balance บ้างอะไรเงี้ยเหรอ
ฉันเป็นเราเป็นประเทศเล็กๆเธอคาดหวังจะให้เราไปทะเลาะกับใครเหรออะไรอย่างเงี้ยว่ามัน
เธอเธอมีของเธอมีอะไรมาแลกกับฉันบ้างล่ะที่มันดีหน่อยอ่ะ
เออมันก็ต้องมีการคุยใช่ไหม
อ๋
อืม
ค่ะ
อก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไงเอออ่าแล้วก็หมดเวลาแล้วแต่ว่ามีเรื่องที่ต้องบอกคุณผู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชมค่ะรายการรถทิพย์ไตวันพรุ่งนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นเปิดรอดูได้เลยแขกรับเชิญเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โควต้าของโควต้าของ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ <laughs> คุณรัตน์เกล้าสุวรรณคีรีค่ะเป็นลูกสาวของคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีค่ะนี่เราโปรโมทว่าเป็นทายาทโฆษกสามสีในตำนานนะคะไปดูกันได้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก่อนที่จะเข้ารายการ Talking Thailand นะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ดูเราต่อได้เราดูคุณปลื้มต่อได้ยาวๆเลยค่ะนี่คือทั้งหมดของ Talking Thailand วันนี้เราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ